ดีครับ มาเจอกับ นักเรียนใหม่ เพิ่งมาเรียนครั้งแรกเลย เรามาดูกันว่า เรียนแบบฝึกหัดของครูน้ำอุ่นเป็นยังไง ยากไหม เรียนได้ไหม ครั้งแรกเลยเนาะ ชื่อว่าน้อง
ลันลาครับ
ลันลาครับ <laughs> แค่ชื่อก็มีความสุขละ อันนี้นะ ตัว hi hat นะครับ ครูเขียนเป็นภาษาอังกฤษไว้ละ แล้วก็ one เนี่ย แล้วก็มีเลข1เนี่ย เราก็ดูตามไปเลยนะ ดูเฉพาะแถวที่1นะ หนูเห็นรูปอะไรไหม hi hat ใช่ไหม ลันลาตีหนึ่งที yes นับด้วยนะ one
One
two
two
three four
four
โอเค ยากไหม ไม่ยาก อ่ะ ตีอีกรอบนึง one two three four โอ้โห ง่ายมากเลย คุณครูเอาอะไรมาสอนเนี่ย ง่าย ง่ายไหมครับ ง่ายเนาะ ต่อไปข้อ2เนี่ย เห็นไหมครูทำเป็นข้อ2ไว้ ข้อ2 snare drum นะครับ เราก็ดูแค่บรรทัดที่2อย่างเดียวเลย โอเค ข้อ2 ข้อ2อยู่ไหนครับ snare drum ตีหนึ่งที yes ทำเหมือนเดิม one two three four อีกที ง่ายไหม ข้อ2 ง่ายเนาะ ข้อ3อันนี้อะไร คือตื่นเต้นหรืออะไร
One
<laughs> ไม่นะ อ้าว ข้อ3 bass drum อยู่ไหน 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 bass drum ตีได้ไหม ตีได้ไหม โอเค นี่ต้องเหยียบเอาใช่ไหม ครูทำเป็นรูปที่เหยียบเลยนะครับ อยู่แถวล่างสุด อ่ะ ข้อ3 one two three four one two three four ง่ายไหม ง่ายเนาะ อ่ะ ครูทบทวนข้อ1ก่อน ข้อ2 ข้อ3โอ้ นี่มาเรียนวันแรกหรือเปล่าเนี่ย เคยเรียนมาก่อนไหม
ไม่
โอ้เหรอโห วันแรกเก่งขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะ ข้อ4ละ ข้อ4เห็นไหม1บวก2เท่ากับอะไรครับ
สาม
นี่ <laughs> 1บวก2เท่ากับ3แต่เนี้ยคือครูเอา ข้อ1กับข้อ2เนี่ยมาบวกกันใช่ไหม ดูนิ้วครูนะ นิ้วครูอาจจะสั้นไปนิดนึงไม่เป็นไร ดูตามไปแล้วกัน คือเนี่ยตี2อย่างพร้อมกัน นะ งงไหม เกาหัวนิดนึง ลองดูเดี๋ยวหายงง อ้าว one พร้อมกันเลย2อย่าง นั่นแหละ ยากไหม ไม่ยากเนาะ ไป one two three four ตีเองอีกรอบนึง one two three four ได้นะ โอเค ต่อไป ข้อ4ผ่านแล้วเนี่ย ข้อ5 1บวก3นะ ดูนิ้วครูเหมือนเดิม ดูข้อ1ข้อ3 1ทีสิ ถูกต้อง เริ่มดูเป็นแล้วใช่ไหม one two three four โอเค อีกที two three four ดีมาก ต่อไป ข้อ6 นะข้อ2 2 1ทีครับขอ2 1ที yes แล้วก็ข้อ3ขอ3 1ที1เอา2บวกกับ3กันไป อีกที อีกรอบ one two three four ยากไหม ไม่ยากโอ้ข้อสุดท้ายละข้อ7นะครับ เอา1 2 3บวกกันเลยอ่ะตีทั้งหมดเลยไป อีกรอบนึง เรียนวันแรกจริงป่ะเนี่ย เนี่ย <laughs> ง่ายไหม โอเคเดี๋ยวไปต่อไปเลยนะ